อีกไม่นานนี้นะคะเราจะจบจากโรงเรียนเทศบาล1บ้านโพกลางนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2รุ่น 13 นะคะ ในช่วงที่อยู่ในช่วงของม.ปลายนะคะ ของโรงเรียนเทศบาล1นะคะ มันก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ เหมือนครอบครัวจริงๆเลย แล้วก็กิจกรรมที่เราไม่เคยได้ทำตอนม.ต้น เราไม่เคยได้แสดงศักยภาพด้านนั้นด้านตอนม.ต้นนะคะ ขึ้นมาม.ปลายเราได้ทำเราได้แสดงให้เห็นว่าเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งที่ทำได้นะคะม.ปลายเป็นการเปิดโอกาสให้คนที่ไม่กล้าแสดงออกได้แสดงออกในหลายๆอย่างเลยค่ะ ในพื้นที่นี้ แล้วก็6/2เป็นห้องที่เพื่อนดีค่ะ ครูก็ดีสวยหล่อทุกคนเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากไม่ได้นี่เลยอ่ะ ไม่ได้รู้สึกกดดันหรืออะไรเลย รู้สึกเหมือนอยู่แบบเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกจริงๆเลยค่ะ เพื่อนในห้องก็ช่วยเหลือกันดีนะคะ ทำงานก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ มีทะเลาะกันบ้างก็ทั่วไปก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม แล้วก็งานต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยกัน คนที่เป็นตัวหลักก็ดำเนินการ คนที่เป็นผู้ตามก็ทำตาม ถึงแม้จะมีขัดแย้งกันบ้าง แต่เขาก็รับฟังแล้วก็ลองปรับใช้ดูค่ะ แล้วก็ต่อไปนี้นะคะจะเป็นภาพความทรงจำเล็กๆน้อยๆของพวกเรานะคะ
แบ่งปันกลายเป็นคำว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกัน
แม้ว่าวันหนึ่งต้องแยกย้ายกันไป ขอให้แกเก็บฉันเอาไว้ในใจ
เพื่อนก็คือเพื่อนไม่ต้องมากเรื่องคำว่ามิตรภาพคงอยู่ในสายเลือด
หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิท